ปิดมือถือก่อน น่ารัก เออแกแก
อันนี้ถ่ายให้จำหน้าใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวพี่วัดจะชวนไปกินสุกี้ด้วยที่บ้าน
เปล่าเปล่าเปล่า
เออ เมื่อวานกินกินกันใหญ่เลย
เออใช่ สวัสดีทุกคนครับ
เอายัง
อ้าวเบาๆมา
อ่ะพูดถึงงานก่อนพี่วัดวันนี้ได้มาร่วมงานพายค่ะ
ก็คิดว่าคงจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าปีที่แล้วก็ครั้งหนึ่งก็แบบนี้สภาพก็ยังไม่ขับเคลื่อนอะไรนะฮะก็ฝากให้เป็นความหวังของรัฐบาลใหม่ด้วยนะครับว่าจริงๆแล้ว เราไม่ต้องไปพูดถึงความเท่าเทียมหรือสมรสเท่าเทียมหรอกเราพูดถึงสิทธิมนุษยชนผมว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าเมื่อทุกคนมีสิทธิเป็นของตนเองทุกคนสามารถเลือกใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้และเลือกที่จะรักษาสิทธิของตัวเองได้ก็ขออนุญาตนะฮะ ฝากเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะฮะสำหรับพรรคก้าวไกลถ้าได้เป็นอย่างที่เคยนำเสนอ ก่อนการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติไม่ว่าใครก็แล้วแต่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นแฟชั่นนี่ไม่ใช่เรื่องที่ทำเอามันแล้วก็นี่ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันเป็นประเพณีทุกปีนะครับจนแก่แล้วนะฮะก็ยังไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเพราะฉะนั้นขอนิดนึงนะครับนี่คือเรื่องสิทธินะครับของแต่ละคนที่จะเลือกใช้ชีวิตและมีกฎหมายคุ้มครองที่ถูกต้องและมีสิทธิเท่าเทียมเหมือนมนุษย์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรก็แล้วแต่ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็ขออวยพรให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะเพราะเนื่องจากว่าก็น่าจะขับเคลื่อนนโยบายนี้ได้ดีถ้าลุงลุงมาเนี่ยคิดว่าคงไม่เข้าใจคำว่า แอล จี บี ที นะครับก็คงจะลำบากครับฝากด้วยครับ
พี่วัดขางานมันยิ่งใหญ่ขึ้นขนาดนี้พี่วัดมองว่ามันจะเป็นผลสำเร็จได้จริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่กิจกรรมรณรงค์ไปปีต่อปีเฉยๆคะ
เอ่อถ้ายังคงเป็นรัฐบาลฝักซีกเดิมผมว่ามันก็คือแค่รณรงค์แล้วก็แค่แฟชั่น แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นฝั่งประชาธิปไตยนะครับผมว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ นะครับเพราะเนื่องจากว่าเขาก็ทนเสียงของประชาชนที่มีกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะไม่ไหวแล้วก็มันเป็นความชอบธรรมรวมถึงฐานเสียงคะแนนเสียงของทุกๆคนเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่นักการเมืองก็ต้องการเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ขับเคลื่อนเรื่องความเสมอภาคสมรสเท่าเทียมนะครับ แอล จี บี ที นะครับแล้วแต่อย่างเงี้ยในสมัยหน้าเราก็ไม่ต้องไปเลือกเขาง่ายนิดเดียวเพราะฉะนั้นผมว่าหลายคนกลัวฐานเสียงจะหายไปก็ก็ต้องขยับเขยื้อนบ้างครับผม
อ่ะพี่วัดค่ะทีนี้มาถึงดราม่าบ้าง
ไม่มีอะไรครับ
หลากหลายเรื่องเลยค่ะพี่วัดค่ะ
<laughs> อะไรบ้าง
story ส้มมาเยอะมากเอาเรื่องแรกก่อนเลยค่ะพี่วัดค่ะเกี่ยวกับซีดีของจังหวัดหนึ่ง
ครับ เอา
กับกับเวทีหนึ่ง
คือถ้าพูดถ้าพูดไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันมันก็เหมือนไปให้แสงเขาอีกแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าถามอย่างนี้พอไปพูดปั๊บเขาก็รู้สึกเอาอย่างนี้นะครับคือ เขาเริ่มหาเรื่องผมก่อนถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน ลองไปเปิด Facebook ย้อนหลังดูว่าเริ่มโพสต์แขวะ ทำสัญลักษณ์แขวะแล้วก็ท้าทายคือเอาจริงๆคู่แข่งของเขาไม่ใช่ผมถ้าเขาจะแข่งจริงๆก็ต้องไปแข่งในระดับจังหวัดด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า ทำไมเขาเอาจังหวัดมาเปรียบเทียบกับระดับประเทศ แล้วผมกับเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยแม้กระทั่ง พูดคุยเรายังไม่รู้เลยนิสัยของแต่ละคนเป็นอย่างไร เราทราบข่าวของเขาทางโซเชียลทางสื่อเขาทราบข่าวของผมทางสื่อซึ่งเรายังไม่เคยเจอตัวจริงกันแต่ว่า ค่อนข้างจะก้าวร้าวเป็นเรื่องเป็นราวไปเรื่อยๆผมก็เลยแบบอัดกลับบ้างนะครับคือพูดง่ายๆนะครับถ้าว่ามาแล้วว่ากลับหรือแกล้งมาแล้วแกล้งกลับต้องไม่โกงนะฮะเพราะว่าผมถือว่าเป็นความแฟร์ผมไม่เคยตีใครก่อนแต่ถ้าเกิดมามาตีผมเรื่อยๆมาแซะไปแซะมาเรื่อยๆผมตีกลับก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ผมทำบ้างครับ
และอย่างล่าสุดที่เขาโพสต์เขาได้มีการใช้อักษรย่อว่าเป็นนอนนอนเออะไรอย่างนี้พี่วัดจะ
มันก็คือผมแหละคือพวกพูดตรงๆนะคนที่มันไม่จริงอ่ะมันก็ล่อล่อไปล่อมาแบบนี้แหละฮะเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงผมแต่พอพูดอย่างนี้ปั๊บเขาจะบอกว่าไม่ได้พูดถึงผมมันเป็นเรื่องปกติของคนขี้ขลาดนะฮะของคนประเภทหนึ่งจริงๆแล้วผมไม่อยากจะไปตำหนิเขานะผมเห็นใจเขานะครับแล้วก็ผมคิดว่า เขาอาจจะยังรู้ไม่เท่าทันกลยุทธ์ของอของการทำงานแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วผมอยากจะมุ่งประเด็นไปที่ คนที่ให้ลิขสิทธิ์เขาไปดีกว่าเพราะว่าก็ควรจะแบบห้ามปรามมีมารยาทแต่ผมก็เข้าใจครับว่าบางทีมารยาทสะกดยากมาก เพราะว่าเชิญเน็ตไอดอลเชิญใครไปนั่งหัวเราะต่อกระซิบด่าผมแล้วก็มีความสุขแน่นอนใครจะด่าผมคุณก็ไม่รู้สึกเดือดร้อนผมอยากจะมุ่งไปที่ เขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัวที่ให้ลายเส้นไปดีกว่าครับว่าควรจะหัดดูแลสมาชิกของตัวเองให้ดีกว่านี้ แล้วก็อยากจะแข่งกันด้วยผลงานแข่งกันด้วยผลงานหรือจะแบบจะปีนเกลียวก็ขออนุญาตปีนเกลียวในพื้นที่ ไม่ใช่มาปีนเกลียวแบบเฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติว่า มิสแกรนด์ประจำจังหวัดของผมอ่ะไปนั่งด่า ผู้บริหารใหญ่สุดของแบรนด์บ้างเอาไหม นะฮะใจเขาใจเราแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เริ่มที่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวนะมันเริ่มเป็นดอกเห็ดแล้วนะมันเริ่มมีจังหวัดทางเหนืออะไรเงี้ยซึ่งมาโพสต์ ผมไม่รู้สึกเดือดร้อนหรอกผมรู้สึกน่าสมเพชมากกว่านะครับเพราะว่าองค์กรมันจะพัง มันจะไม่ได้รับความนิยมมันไม่ได้อยู่ที่ผม นะมันอยู่ที่พฤติกรรมของคุณมากกว่าซึ่งผลลัพธ์มันก็ต้องชัดเจนครับ
แล้วพี่วัดจะมีวิธีในการจัดการยังไงคะหรือว่าจะปล่อยปล่อยให้
ปล่อยไปเลยครับตามสบายฮะถ้ายังคิดอยากสนุกต่อก็ทำต่อไปผมก็พยายามพูดดีแล้วนะครับว่า ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยต่างคนต่างทำมาหากินเตือนสตินะครับในในในคำพูดที่ค่อนข้างจะค่อนข้างซอฟต์ถ้าเกิดฟังกันก็ก็ต่างคนต่างไปดีที่สุดอย่ายุ่งกับผมเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้คิดอยากจะยุ่งด้วยเริ่มต้นก็ยุ่งกับผมก่อนลองไปดู Facebook ประจำจังหวัดของคุณว่า กระแนะกระแหน เออมีการแบบเอาผมไปเป็นแบบเครื่องล่อเอาไปเอาไปเหมือนกับไปไปติหรือไปแบบกระแทกแดกดันไปแซะเพราะฉะนั้นเนี่ย หยุดได้ก็ควรหยุดถ้าหยุดไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากทำอะไรก็ทำครับ
แต่ถ้าเขายังไม่หยุดเราจะมีมาตรการอะไรเป็น
ไม่ครับแล้วแต่ตามยถากรรมเลยครับเอาพูดจริงๆนะครับสำหรับจังหวัดผมจะพอแค่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะทำอะไรกับผมมากๆเนี่ยผมก็จะโพสต์เป็นลักษณะอย่างเมื่อวานที่ผมโพสต์คือโพสต์ความจริง คุณเริ่มต้นก่อนคุณกลับไปดูย้อนหลังว่าคุณเป็นเด็กคุณเพิ่งเริ่มทำปีแรกแล้วคุณทำระดับจังหวัดคุณแซะผมซึ่งผมอยู่ในวงการมายี่สิบกว่าปีทำนางงามมาสิบแปดปีผมกับคุณยังไม่เคยรู้จักกันเลยเรายังไม่เคยให้คุณและให้โทษกันเลยแต่เล่นทุกอย่างโพสเอ่ยอะไรเอ่ยแซะนู่นแซะนี่นะฮะอ่าบูลลี่ผมสารพัดอย่าง <coughs> แล้วพอผมพูดไปก็มาบอกว่า เป็นผมเป็นคนใจแคบผมเป็นคนไม่ให้โอกาสคนที่จะกลับตัวก็ในเมื่อถ้าคุณอยากกลับตัวคุณก็ต้องทำตัวให้เป็นคนดีให้เป็นคนน่ารักไม่ใช่อยากกลับตัวแต่ไปด่าเขาพอไปด่าเขาแล้วพอเขาว่ากลับมาบอกว่าไม่ให้โอกาส โอกาสจะมีเสมอถ้าคุณเป็นคนดีพอครับ
แต่เขาบอกว่าเขาโดนสปอนเซอร์รายใหญ่เทเพราะว่า เออ
อ๋อผมไม่ทราบครับผมไม่รู้ว่าสปอนเซอร์อะไรสินค้าทิปหรือเปล่าฮะผมไม่ทราบจริงๆผมไม่รู้ ถ้ามีจริงก็พูดชื่อสินค้าออกมามันจะได้ชัดเจนนะฮะผมไม่ชอบคนที่พูดไปแบบเพ้อเจ้อนะฮะผมไม่ได้ว่าจังหวัดนะแต่ผมว่าองค์กรนี้คล้ายๆกันหมดพูดไปเรื่อยวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างวันนี้พูดอย่างวันนี้พูดอย่างบูลลี่ผมเมื่อเดือนเมษาบอกว่า องค์กรหลักเลยบอกว่าไม่ได้หาแม่ค้า นะฮะหาคนดืดๆๆๆแล้ววันนี้ อยากจะปั้นแม่ค้า เออ วันแล้วแต่วันตามอัธยาศัยคือผมไม่รู้จะเชื่อเวลาไหนที่คุณพูด เพราะฉะนั้นคำพูดของคนที่เชื่อไม่ได้ คำพูดของคนที่เปลี่ยนแปลงเสมอคำพูดของคนที่ไม่เคยเอาความจริงและแก่นสารผมว่าบางทีเราก็เหนื่อยที่จะไปนั่งรับฟังครับ
เรียกเรียกว่าเปิดศึกนะคะพี่ณวัฒน์
ไม่ได้เปิดศึกครับเปิดความจริงเฉยๆเอาเป็นว่าไม่อยากยุ่งยกมือไหว้แหละ นะฮะมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ช่วยกรุณาพาพรรคพวกและตัวคุณ ไปในเส้นทางที่คุณต้องการ จะก๊อปปี้หรือไม่ก๊อปปี้ ผมไม่รู้พอบอกเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดคุณบอกว่าทำเหมือนมิส มิสอะไร ยู เอส เอ ที่ ยู เอส เอ เขาไม่ใช่บริษัท โมเดลบริษัทพ่อบริษัทแม่ของ subsidize เขาเป็นเพียงเหมือนกับประเทศหนึ่ง ถ้าคุณจะทำอะไรเหมือนอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า Miss ยู เอส เอ ก็ไม่มีกฎตะกร้านะเออแล้วก็ไม่มี ไม่มีขายสินค้าเอออย่างนี้เป็นต้นเอาพูดให้ฟังเอาตรงๆนะ จะเหมือนกันก็ไม่ได้แปลกแต่ถ้าคุณจะบอกว่าไม่เหมือนแล้วคุณสบายใจผมก็ไม่ได้ว่าแต่ขออย่างเดียว เลิกแขวกกันเถอะ ไปดูย้อนหลังได้ผมไม่เคยแขวะคุณนะแต่ถ้าคุณแขวะมาผมแขวะกลับนะ คุณว่ามาผมว่ากลับ คุณประชดประชันมาผมประชดประชันกลับ นะฮะทำอะไรมาทำกลับไม่โกงนะครับอย่าติดนิสัยเอาเปรียบคนอื่นทำได้ฝ่ายเดียวแล้วพอคนอื่นทำกลายเป็นแม่พระขึ้นมากระทันหัน นะครับแล้วก็หยุด นะครับหยุดยุยงส่งเสริม ใช้คนอื่นเป็นมือเป็นไม้เป็นแขนเป็นขาหยุดเถอะครับนะสังคมนี้มันแคบ มันรู้แล้วมันก็รับรู้ทุกอย่างฝากไว้ด้วยว่าต่างคนต่างไปครับ
ต่างคนต่างไปในที่นี้ก็รวมหมายถึงว่าที่ล่าสุดคุณพี่ณวัฒน์ได้มีการออกมาถึงเอ่อผู้ทำมงกุฎด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อสำหรับ คนที่ทำมงกุฎนะครับผมชัดเจนมาตั้งแต่ปี ประมาณสิบปีที่แล้วเพราะผมได้ได้สปอนเซอร์เป็นจิวเวลรี่เมืองนอกสำนักงานใหญ่อยู่ที่นิวยอร์ก นะครับสาขาย่อยอยู่ฮ่องกงก็คือหลกฟกจิวเวลรี่ เป็นจิวเวลรี่ที่เขาเป็นสปอนเซอร์ผมเขาให้เงินผมสองล้านห้าแสนบาท ซึ่งขณะนั้นถือว่าเยอะมากเป็นปีเริ่มต้น <coughs> แล้วเขาส่งเพชรแล้วเขาทำมงกุฎไม่เป็นเขาทำแต่ว่าจิวเวลรี่แล้วหลกฟกจิวเวลรี่เป็นร้านจิวเวลรี่ที่มีทั่วโลก เราทำสัญญาอย่างดีได้รับเงินมัดจำมาหนึ่งล้าน และเขาบอกว่าขอให้ปิดเป็นความลับหาคนทำให้หน่อย ผมก็มาหาให้เจ้านี้แหละครับทำ ก็บอกให้เขาปิดเป็นความลับ นะครับเพราะว่าต่างๆนานาก็มี brainstorm มาจากฮ่องกงเรียบร้อย พอทำเสร็จ เขาเป็นคนที่อดไม่ไหวเขาโพสต์เลย เขาโพสต์เลยว่า design by ตึ๊ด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  นะฮะโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โตผมไม่ได้เงินอีกหนึ่งล้านห้าแสนบาทหลังจบงาน เขาก็รู้ผมก็รู้ผมเคยพูด เพราะฉะนั้นผมกับเขาเนี่ยเลิกเกี่ยวข้องกันแต่หลังๆเนี้ยเขาก็แอบแทรกซึมไปตาม พี ดี บางจังหวัดของผม ทีนี้ผมก็ประกาศให้มันชัดเจนว่าคนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า และขโมยภูมิปัญญาลูกค้าตามออเดอร์ไปใช้เป็นเครดิตของตัวเองมีหลักฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ทำมาหากินด้วย ก็เลยพูดให้ชัดอีกครั้งหนึ่งครับเท่านั้นเองครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับการที่เขาไปออกแบบผมไม่ปฏิเสธ แต่ส่วนสำคัญคือบาดแผลทางธุรกิจที่เสียหายแล้วใครช่วยได้เขาจ่ายไหมเขาก็ไม่จ่าย สรุปหลกฟกจิวเวลรี่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บเงินอีก หนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็ควรจะเป็นสปอนเซอร์กันหลายปีต่อเนื่องตามข้อตกลงก็ปีนั้นปีเดียว ไม่มีใครรับผิดชอบครับเพราะฉะนั้นคู่ค้าที่ดีคือซื่อสัตย์จริงใจทำงานตามข้อกำหนด ตราบใดที่ไม่ใช่ของเขาคนอื่นออกเงินคนอื่นออกความคิดคนอื่นเป็นสปอนเซอร์จะดึงมาเป็นเครดิตตัวเองแล้วโพสต์ชื่อแบรนด์ตัวเองว่า design by ปุ๊บปุ๊บแล้วโพสต์ก่อนเจ้าของแบรนด์ไม่ได้ แล้วเจ้าของแบรนด์ไม่อนุญาต เหมือนเสื้อผ้าแพงๆเขาไม่ได้ออกแบบด้วยตัวเองทุกตัวแต่ดีไซเนอร์ลับหลังหรือหลังบ้านเขาก็ถูกเซ็นสัญญาไม่อนุญาตให้บอก เพราะถือว่าเป็นเครดิตของแบรนด์เขาอันนี้ต้องเข้าใจธุรกิจการค้าครับ
สุดท้ายค่ะเรื่องราวดีๆอยาก ให้พี่วัดช่วยฝากคอนเสิร์ตคู่ใครคู่มันหน่อยค่ะ
อ๋อก็ฝากคอนเสิร์ตคู่ใครคู่มันวันที่ สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ คนทั้งปี สองสอง และ สองสาม นะครับ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องทีเดียวนะครับที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
เชิญสื่อด้วยไหมคะ
เชิญสิครับทำไมนะครับ เชิญสื่อเหมือนเดิมฮะไปด้วยกันขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตหน่อยค่ะพี่วัดแป๊บนึงค่ะ
พี่นวัดค่ะขอละ
งานเริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขอรูปหนะคะ ค่ะ
พี่วัดตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ได้ไปที่นี่ปะ เราอยู่ไหน
โอเคค่ะ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยว
ตรงนี้